เอาละนะครับ คนดูก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเองด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาขอบคุณนะครับสามร้อย sub ใน YouTube นะ ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่คอยติดตามมาตลอดถึงแม้ผมจะหายไปเป็นปีเลยก็ตามนะครับ ในช่วง สองร้อย sub แรกนะ ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่คอยติดตามคลิปของผมนะครับ ก็นะครับ ใครที่อยากเล่นด้วยหรือว่าอยากเข้า clan นะครับ add ผมมาได้นะ ในเกมนะครับผมนะครับ ก็ ยู ไอ ดี นี้เลยนะครับผมนะ <coughs> ก็ให้จำ ยู ไอ ดี ไว้นะ เพราะว่าบางทีผมอาจจะเปลี่ยนชื่อนะครับผมนะ ส่วนพวกอ่าชุดอะไรงี้ก็ไม่ต้องจำก็ได้นะผมผมก็ไม่ค่อยใส่ชุดเดิมนะครับ ก็อยากจะขอบคุณจริง ๆ นะครับ ผมจะพยายามทำคลิปต่อไปนะครับ แล้วก็ขอแจ้งตารางนะครับ ในการลงคลิป ผมจะลงคลิปแค่วันจันทร์กับวันศุกร์นะครับ ก็อันนี้ก็ช่วงเวลาไหนก็แล้วแต่นะครับ ว่าบางทีมันก็ไม่ได้ตัดคลิปเสร็จนะครับ ผมก็ ก็เดี๋ยวขอบคุณทุกคนมากจริง ๆ นะครับ ผมก็เดี๋ยวผมไปก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยยังมีตัดคลิปนะครับ อย่างที่ท่านผู้ชมได้เห็นจากโปรไฟล์นะ ตอนนี้ผมก็ขึ้นสี่ดาวแล้วนะครับผมนะ เดี๋ยวก็ไปดูคลิปตอนขึ้นสี่ดาวได้นะครับ ตอนก็กำลังตัดอยู่นะ ผมตัดคนเดียวนะครับ อ่า อาทิตย์หนึ่งอาจจะลงได้แค่สองคลิปนะ ถ้าเกิดว่าผมได้คอมหรือว่าอะไรแบบที่มันช่วยทำให้แบบตัดคลิปได้ดีขึ้นได้ง่ายขึ้นเนี่ยผมก็อาจจะได้เพิ่มเป็นสามวันนะครับ ต่อสัปดาห์เนาะ ก็เป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ย ผมก็จะไปก่อนนะครับผมเนาะ แล้วเจอกันครับคนดู